สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันคะ
ไปนครนายก
เราจะไปทำอะไรกันเอ่ย
ไปกางเต็นท์กับสายเต็นท์7-8 คน
<laughs> วันนี้เราจะไปกางเต็นท์กันนะคะ ที่จังหวัดนครนายกค่ะ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ 31 นะคะ เป็นคืนที่เราจะไปรอเขาดาวกับเพื่อนๆกันค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มออกเดินทางกันแล้ว
เราออกเดินทางจากไหน
จากสมุทรสาครนะคะ
ที่เดิมที่เดิมที่ประจำ
ใช่ แล้วก็จะไปเจอเพื่อนๆกัน ที่ไหนเอ่ยที่เราไปนัดพบเพื่อนๆกัน
ไปบ้านเพื่อนก่อนเนาะ ไปรวมตัวกันก่อน
อ๋อ
ที่ปทุม
โอเคค่ะ แล้วก็เดินทางกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่กางเต็นท์แล้วนะคะ นครนายกที่สวนไควะค่ะ เราก็ได้ลานแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูลานที่เราได้กันเลยค่ะ มาทางนี้เลย
นะเพื่อนๆเรากำลังขนของกันอยู่นะ
ใช่ เพื่อนๆกำลังขนของกันอยู่เลย วันนี้วันคืนเขาดาวก็คือคนจะเยอะมากเลยนะคะ เราก็เลยมองหาที่ที่ว่าเป็นแบบส่วนตัวที่สุด ก็เลยขอพี่เจ้าหน้าที่ได้เป็นลานตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวแพนให้ดูรอบๆเลย
ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะโล่งนะยังไม่มีใครมา แต่ข้างในด้านในที่ติดน้ำตกก็คือเต็มหมดแล้ว
ใช่ เดี๋ยวไว้เราจะพาเดินดูรอบๆกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอไปขนของก่อนค่ะ
โอเค เดี๋ยวขอตัวไปขนของกับเพื่อนๆก่อนนะครับ ไม่มึง
กูต้องเอาไหน
มึงเอาอะไรให้พูดไปดิของมึงอ่ะ
มึงใส่วันนี้มึงใส่ข้างนี้มึงใส่ข้างนี้ มึงใส่ข้างนี้
เอาเชือกมา
วัน มึงยาวสูงขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ลองเฉยๆว่าตอนนี้จะลองเฉยๆว่าจะกลางไหนคือ tarp เราเล็กไง ต้องลองกางเต็นท์อยู่ต้องลองกาง
มีอยู่ก็ต้องลองก็ต้องงั้นก็
อ๋อ
เต็นท์ก่อน
กางเต็นท์ก่อนแหละ
เอาไป
เอาลงอย่างนี้แหละลงไว้ก่อนลงไว้ก่อน
ทำมา
เอา
ด้ามเชื่อกันหน่อย
ซิลินงงเลยเอาไม่ทำกันแล้ว
เฮ้ยเพื่อนไหวปะวะ
เอ้ยให้ทำกันแล้ว
โอ้ยครับ
ตื้นกับต้อยนะ
พี่เอ็มอันนี้แผ่นอะไร
ไอ้ สแลน
อันนี้เอาลองเต็นท์เหรอพี่
ต้องเอาลองแล้วดูอันนู้นดิ
ไอ้กู
อันนี้อะไร <laughs>
เอากูละ แนว เยี่ยม ต้องเปลี่ยนอันนี้ใหม่เลยไอ้แก้วเนี่ย ออกเลย
ทันด้วยเนี่ยไอ้แก้ว
ต้องมานั่งเบิร์นใหม่
ใช่ป่ะต้องง่ายกว่านี้ป่ะ
อันนี้เดี๋ยวเขาจะซื้อตัวท้ายมาให้จะได้ ต้องเบิร์นใหม่เลย
เกินมา
กูต้องไปหา อันนี้มาเบิร์นใหม่
โอ้โหรถแดกกันเรีย
เนี่ยหนึ่ง สอง
ล็อกกล้องยัง
เฮ้ยตอนแดกเกลือดิเอ็ม
เฮ้ยไม่ต้องไอ้ปูนมันไหม้
เตาแก๊ส
เฮ้ยมันกลิ่นไหม้มันออกเลย อย่าพับขึ้นไปปูนกลิ่นไหม้มันออกแรง
กินแดงอะทอดกินเล่น เออไม่นั่ง
เออ
ไม่รู้เขามาอย่างเดียวไม่เตรียมที่อะไร
ค่ะ แล้วตอนนี้ก็เลยเราก็กางเต็นท์กันเสร็จแล้วนะคะ
ครับ เดี๋ยวก็มาดูกันว่าคืนนี้เราจะผ่านคืนเขาดาวที่นี่ไปได้ไหม
เติมเลยไม่ใช่ไกลๆอ่ะ
ตอนนี้อากาศ บ่าย 2:30นะครับ ก็ยังร้อนๆอยู่นะครับเดี๋ยวเย็นนี้ก็ น่าจะ ถ่ายบรรยากาศ
อากาศเย็นขึ้น
เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศตอนกลางคืนให้ดูว่าเรามี
อะไรบ้าง
ทำอะไรกินกันบ้าง เนาะ
แล้วตอนนี้ก็นั่งพักแป๊บนึง
พักเหนื่อยเดี๋ยวก็เดี๋ยวจัดเตรียมพวกอาหาร
เดี๋ยวไปเตรียมของกินกัน
ของกิน แล้วมาเจอกันอีกทีนะครับ
ต้องได้ค่ะ
นี่เพื่อนๆเนาะ นั่งกันอยู่นะครับ เดี๋ยวคืนนี้เจอกันแน่นอน กำลังเตรียมของกันอยู่
ได้ยังรูปเมื่อกี้ไหนดูดิ
มันไม่ยากเลยเนี่ยมึงกดซูมออกเนี่ย
ข้างในคนเยอะนะ ข้างในคนเยอะมากนะลานค่อนข้างที่จะเต็ม
ใช่แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เรา
ได้
เตรียมของกันก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพาเดินดูเนาะ
ได้
นี่เนาะเดี๋ยวไป survey ดูรอบๆก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาเดินดูอีกทีว่า มันมีโซนไหนยังไง ตรงไหนเป็นยังไงบ้างนะ
เราได้ลานที่ค่อนข้างที่จะโล่งเนาะไม่มีใครมาใกล้เราเลยนะครับ
ใช่ เราได้ตรงหน้าประตูเลย <laughs> คนเยอะวันนี้คนเยอะ
หน้าประตูทางเข้าเลยอ่ะโอ้โห กว้างมาก โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันเย็นนี้
เอ็มเอาไว้สัตว์ นู่นมองมุมถามอะถามมุมนู้นนะมุมนู้นอะมุมนู้นอะ มุมเลยเออ
อย่างนี้เลยเหรอ
เอ็มหนี
ใช่ไม่ว่าเก็บไว้
อันนี้มองเนี้ยตรงเนี้ย เออ แล้วไม่ เซฟเลย เฮ้ย
ไหนเลยลองคนนี้หนู
หน้าเรียวเหมือนเยี่ยวม่วงเลย
เฮ้ยรูปของจริงว่ะวัน
นี่ไปนั่งคนนี่
เอาทุกอย่างเลย
นี่คนนี้คนนี้ คนนี้
แป๊บ
ตั้ม เป็นคนไหน
ถ่ายวิดีโอธรรมดาใช่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องพูดอ่ะ
คือตอนนี้เราก็ ย่างไข่หมึกกันอยู่นะครับ ตอนเย็นเราเตรียมอาหารเย็นเนาะ เดี๋ยวคืนนี้เรามาปาร์ตี้เขาดาวกันนะครับ
นอกจากเขาดาวแล้วมีเขาอะไรอีกฮะ
เขาเปลี่ยนไป
พอเลิก
ตอนนี้ก็นะครับกำลังเตรียมอาหารกันอยู่นะครับ ตอนนี้คุณทรายคุณทำอะไรอยู่ครับ
หั่นไก่ค่ะ
ไก่น่ากินมากนะครับ
แล้วก็เป็นบรรยากาศตอนค่ำคืนนะคะของที่
พี่แจ๊ดนี่มันตลกไม่อัจฉริยะจริงนะที่อะไรก็ทำได้แบบเหมือนเก่งฮะ
สวนไคยวะค่ะ
นี่กำลังติดเตาหมูกระทะอยู่ใกล้ติดแล้ว แล้วก็มีเพื่อนๆนะครับเนาะมาร่วมวงด้วยวันนี้นะครับร่วมกิจกรรมปีใหม่เราเขาดาวกันนะครับนานๆทีเรามาเจอกันนะครับ
มองอยู่นะ
เดี๋ยวดึกๆเรามาพูดคุยกันบ้างว่ามันเป็นยังไงเนาะ
กี่หมื่นนะ
ครับตอนนี้เราก็ เริ่มทำอาหารกินกันแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆก็นั่งล้อมวงกันอยู่ นะครับเดี๋ยวมาดูกันบ้างเรามีอะไรทานบ้างนะครับ ท่านแรกครับคุณเอมนะเพื่อนร่วมทริปของเรานะครับในทริปปีใหม่ครั้งนี้ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน
สวัสดี
ตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ครับคุณเอม
วันนี้ผมกำลังย่างไก่
เป็นมือย่างนะมือย่างนะครับ รสชาติค่อนข้างดีเลย ด้านหลังคุณเอมนี่คือ คุณ
บางวัน
บางวันนะครับบางวัน
บางวันก็วัน บางวันก็นัด แล้วแต่
นะครับผู้ร่วมทริปอีกคนหนึ่งครับคนนี้
บางวันเงี้ยนบางวันก็ไม่เงี้ยน
นั่นมึงนั่นมึง
แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ทำอาหารเสร็จแล้วเราก็จะมานั่งคุยกัน
มึงไม่ต้องพูดถึงกูได้ไหม
ครับรอเวลาเขาดาวปีใหม่ น้องทรายนะครับน้องทรายกำลังทำอะไรอยู่ครับ
หั่นไก่ค่ะ หั่นไก่ แล้วก็
ไก่ที่คุณเอมย่างเมื่อกี้แหละ
ใช่ค่ะ
น้องทรายจะเป็นมือหั่นนะครับ คุณกรอบ นี่คุณกรอบผู้ร่วมทริปอีกคนหนึ่ง
กินแก้วหวยอยู่
เก๊กฮวยครับคุณนี้ใส่เก๊กฮวย
กินแก้วหวยอยู่แก้ขัดแก้ขัด
นะครับต่อมาก็คุณตั้มนะครับคุณตั้ม น่ารักเชียว นะครับคุณตั้มทำอะไรอยู่ครับ แอดเฟสสาว
อ่ะโอเคใช่ครับ
อ่ะ
ต้องยอม
ป่าคุณตั้มเขารอเขารอหมูกระทะอยู่เรากำลังตั้งเตานะครับ
เออ
แล้วก็นี่จันเวา
กูมาข้าว
ขาดไม่ได้เลยคนนี้นะถ้าคลิปนี้ขาดจันเวาผมบอกเลยนะ
ไม่มีอะไรเล่น
ไม่มีเน็ตเล่นนะครับ
ดีอย่างเดียว
นะสำคัญที่สุดแล้ว
แล้วก็ แฟนคุณวันเขาเอาลูกนอนอยู่ในเต็นท์เนาะนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับตอนกลางคืนตอนนี้ก็ประมาณ ทุ่ม 10นะครับ ทุ่ม 10 นาที ด้านบนเราก็จะมีเต็นท์มากางใกล้ๆนะครับแต่ตอนร้านนี้ร้านของเราหมดเลยนะผมจองไว้นะครับร้านหมดเลย เราก็อยู่ประมาณนี้นะครับ
แต่ไม่ต้องนะ มันไม่เห็นนะถ้ามันไม่เห็นนะไม่ต้อง
โอเค นะครับตอนนี้ขอตัว
เมาแล้วก๊อฟตาม
นะครับ ไปทำอาหารกับเพื่อนๆก่อนขอบคุณครับ
ไอ้น้องหัวมึงอย่าไปไหนหัวมันยัง แล้วตะเกียงใครมันจะดับหรอวะ
ไม่ครับมันไฟ
ดับปะ
รอไม่
ตอนแกใส่เนื้อได้เลยนะ
เป็นบรรยากาศการกินอาหารยามค่ำคืนนี้นะครับ
ย่างเนื้อแล้ว มึงเสร็จแล้วอะแล้วกูเอาหมูไปย่างต่อแล้วมึงจะใช้กระทะได้อีกปะ
ไม่ได้
ไม่ได้เลยเหรอห้ามเลยใช่ไหม
ไม่ได้เลย
อยากรู้เฉยๆอยากรู้ อุ้ยแล้วอ่ะ
อะไร นี่เคยเอายกข้าวก่อนดิ
อย่างนั้นก่อน
แก้น้ำชาบู
มาแล้วมาแล้วเชฟกระทะเหล็กสูตรพิเศษบางวันกระทะไหม
บางวันกระทะไทย
กินบอ
นี่ก็เริ่มทำอาหารทำกับข้าวกันแล้วนะครับ นี่มี เนื้อย่างนะครับ แล้วก็ หมึก
ก็ดีนะ
หมึกย่างนะครับ
อันนี้สไลด์
หมูย่างนะครับใส่ปูอัด
ไม่กินเนื้อมา27
ต่อด้วยหมูกระทะชุดใหญ่นะครับคุณตั้มกำลังซอยอยู่
โจ้
จันว่าวนี่มือย่างครับตั้งแต่ไก่ย่างแล้วนี่รอหมูต่อเลย
เขามึงหยิบเขากินหมูแล้วมึงหยิบแล้ว นี่เดี๋ยวห่อเห็ดไป น้องชายไม่กินหรอ
บ้านของคนจีนไม่กินก็ไม่กินมา27 28 ปี
คุณทรายทำอะไรอยู่ครับ
จีนไม่เหรอ
ห่อเห็ดได้อย่าห่อเหี่ยว
อร่อยปะ
อร่อยครับ
อร่อยเลยหิว
เล่นถึงเล่นคว้าง
กล้วยเลยมาตีขำอ่ะ
เฮ้ยแต่มึงเล่นให้เมียกูขำได้โอเคแล้วนะ
ทำยากอ่ะ
เมียกูขำยาก ไปลองชิมก่อนดิ
ไม่เหมือนพี่ก๊อฟเลย
ได้ลองเลย
ไอ้ก๊อฟเขาไม่ได้
ไอ้ตั้มมาตั้ม
28
ร้อนเปล่า
ไอ้เหี้ย ตามเอาให้ฮาเลย
มาไม่มึงเข้าใจป่ะเสือมันจะไปกินวัวใช่ไหมมันกว่ามันจะถึงส่วนนั้นนะมันกินอะไรอิ่มหมดแล้วแล้วเสือก็ไม่ได้กินส่วนนั้น
แล้วส่วนนั้นเป็นไง
อร่อยไงเสือก็เลยร้องไห้ที่ไม่ได้กินเพราะกูอิ่ม
มันเป็นมันเห็นไหม
มันเป็นมันไม่ใช่มันต้องย่างแล้วเป็นมันที่หยดลงมาติ่ง
มา
เสือไปกินอะไร
วัว
อ๋อ
กินขา
คือมันกินขากินน้องแล้ว
แล้วมันเยอะกว่าเนื้อนะ
แล้วว่าไอ้ส่วนนั้นน่ะมันอยู่ลึกไงมันอยู่ลึกมึงฟังตีตียังรู้เลย
ใช่
อ๋ออันนี้เรื่องจริง
เออ
ไม่รู้
มา
อ๋อเขาเล่าผ่านกันมา ชื่อมันชื่อ
มันก็ยังหยดไฟลุกไม่เห็นเหรอ
ไม่แต่อันนั้นคือมันเป็นแท่งเลยแบบ แล้วเนื้อมันนิดเดียว
แสดงว่าไอ้ก๊อฟมึงอ่ะเขาเข้าใจผิด
เออกูว่าไอ้กูอะไร
ตอนนี้ก็เป็นเวลา
ตะแก่ง
4 ทุ่ม 45แล้วนะครับ
ค่ะ
อากาศก็เย็นๆอยู่ที่ประมาณกี่องศาเนี่ย20 กว่านะ 25ก็นั่งคุยกันทั่วไปรอเวลาเขาดาวเที่ยงคืนเนาะ
ไม่
เดี๋ยวมานับถอยหลังกันนะครับบรรยากาศตอนนี้ก็ กินอิ่มกันหมดแล้วทุกคน เนาะเหลือ
เหลือแต่นอน
เหลือแต่กินละ
เอาไง
ไม่เหลืออะไรแล้วไง
บรรยากาศค่ำคืนนะคะ ตอนนี้แต่ละเต็นท์เขาก็ เงียบอะ
เริ่มปิดไฟกันบ้างแล้ว
อากาศดีกำลังนอนสบายเลย วันนี้ก็ยังไม่เห็นอะไรมากนะก็เห็นแต่บรรยากาศของเรา
พรุ่งนี้เดี๋ยวพาไปดูแน่นอน
ถึง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า จะพาไปเดินดูรอบๆที่สวนไควะที่นี่นะคะ ว่ามันมีอะไรแล้วก็เป็นยังไงบ้างเนาะ ตอนนี้ก็ดูแบบ
ไม่เป็นไร
ดูพวกเราแบบไปก่อน
ชื่อเป็นไงไม่รักจะมารอ
โอเคค่ะ เรือค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน
สวัสดีปีใหม่ครับ
ก็ สิ้นสุดกันไปแล้วนะคะสำหรับ ปี 2564 เนาะ ก็
หรือว่า 2021 สิ้นสุดไปแล้วเนาะปีนี้ก็ 2022 แล้วเป็นปี ปีขานปีเสือ ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ค่ะก็ปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ก็ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะคะ
แล้วเจอพบกันอีกทีก็
เป็นทีปีหน้าค่ะ
คลิปหน้านะเราก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนก็ติดตามกันนะครับ แต่ส่วนพรุ่งนี้อย่าลืมยังไม่ลืมนะครับเดี๋ยวจะไปรีวิวสถานที่สวนไควะให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างจุดไหนบ้างที่เรา น่ากางเต็นท์ที่น่านั่งเนาะบรรยากาศดีๆนะครับ โอเคเจอกันตอนเช้า
ค่ะเดี๋ยวเช้าวันนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูบรรยากาศรอบๆสวนไควะนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากทางเข้าเลยเนาะ อันนี้จะเป็นบริเวณทางเข้านะคะ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนี่ยก็คือสามารถจอดรถได้เลย อย่างที่เราเข้ามาตอนแรกเนาะเรา จอดรถไว้ทางฝั่งซ้ายแล้วก็กางเต็นท์ด้านนู้นเลยเนาะ ตรงนี้เขาสามารถกางได้รอบๆเลยนะคะ ด้านในนู้นก็สามารถกางเต็นท์ได้ค่ะ แล้วก็ จอดรถตรงนั้นได้เลย นี่จะเป็นทางเข้าไปข้างในแล้วนะคะ อันนี้เป็นของสวนใครวะด้วยวะตัว อ๋อ อันนี้ก็เป็นของสวนเหมือนกันนะคะ เป็น แนวขั้นบันไดอยู่ด้านบนเนาะ สามารถกางเต็นท์ได้เหมือนกัน เนี่ยค่ะ อากาศดีนะคะ ตอนกลางคืน
อันนี้เป็นจุดลงทะเบียน
ที่เห็นตรงซุ้มกระโจมตรงด้านหน้านี่จะเป็นจุดลงทะเบียนนะคะ เนี่ยจอดรถได้ตลอดแนวเลย นี่คุณจะไปไหนคะ
เดี๋ยวจะพาไปเดินดูรอบๆว่า จุดที่กลางริมน้ำมันเป็นยังไง
อ๋อโอเค อันนี้คือเนี่ยตามแนวด้านในนี่คือกางเต็นท์ได้หมดเลยเนาะ เห็นไหม เนี่ยมีเต็นท์กางอยู่ อ๋อ นี่คือทางมาริมน้ำ นี่ก็จะเป็นแอ่งน้ำนะคะ บริเวณนี้ก็กางได้ นี่ ตรงนี้ก็เหมือนลานศูนย์กลางเนาะ
ใช่ใช่
ลานศูนย์กลางเลย กางได้หมดเลยค่ะ จะมีบริเวณห้องน้ำอยู่ฝั่งริมนู้น เดี๋ยวเราพาไปดูกัน
พาไปดูจุด ริมน้ำ แล้วเดี๋ยวเราเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไป ดูห้องน้ำ
ค่ะ เป็นวันหยุดนะคะ เทศกาลก็มีคนมากางเต็นท์เยอะมาก กางได้หมดเลยค่ะบริเวณงานนี้ จะมีแอ่งน้ำนะคะ สามารถลงเล่นน้ำได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะคะ เป็นแอ่งน้ำตกให้เล่นกันเนาะ นี่ค่ะ ค่ะแล้วก็บริเวณลานตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็จะมีนอกจากที่กางเต็นท์แล้วก็จะมีบ้านพักให้เช่าด้วยนะคะ บ้านพักเขาเป็นกระต๊อบค่ะเป็นลักษณะเป็นกระต๊อบเล็กๆนะ อยู่บริเวณข้างๆลานเลย ใครสนใจที่ไม่อยากกางเต็นท์ก็มาสามารถเข้ามาพักได้ บริเวณลานตรงนี้ก็จะกว้างอยู่นะคะ ก็จะมีเท่านี้เนาะที่กางเต็นท์ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน ตรงนี้จะมีห้องน้ำอยู่จุดเดียว ที่เนี่ยจะมีห้องน้ำอยู่จุดเดียวนะคะ มีห้องน้ำหญิงแล้วก็ห้องน้ำชายอยู่ในบริเวณที่เดียวกันเลย ห้องน้ำหญิงเนี่ยจะอยู่ด้านหน้านะคะ ส่วนห้องน้ำชายเนี่ยจะอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวเราพาไปดูว่าห้องน้ำเขามีอะไรบ้างก่อนเนาะ ในจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำบริเวณด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ล้างภาชนะอีกจุดหนึ่งนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็น อ่างล้างหน้าค่ะ อยู่ด้านหน้า ตรงนี้มีหลายอ่างเลย ส่วนด้านในก็จะเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องสุขานะคะ ที่นี่จะมีหลายห้องเลยค่ะ เพียงพอต่อผู้ใช้งาน เพียงพอต่อผู้เข้าพักแน่นอนเลย เดี๋ยวมาดูบริเวณด้านในกันนะคะ ด้านในนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีห้องสุขานะ มีถังน้ำ มีฝักบัว มีที่แขวน แล้วก็ที่วางของนะคะ แต่ว่าจะไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ก็จะเรียวๆกันไปเลยเนาะ ส่วนห้องน้ำชายก็เช่นเดียวกันค่ะ ถัดจากห้องน้ำมานะคะ ก็จะเป็นที่ขายของนะคะ ของทางสวน มีน้ำแข็งขาย มี อุปกรณ์ให้เช่าบางอย่างนะคะ แต่ว่าจะเป็นจำนวนจำกัดเนาะ สามารถติดต่อได้ที่นี่เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ตรงบริเวณกลางนี้นะคะ ลานตรงนี้นะคะ ก็จะมีร้านขายของอยู่นะคะ เป็นร้านสวัสดิการของทางสวนเนาะ นี่จะเป็นทางด้านขวามือของเราเลย อ้าว ที่นี่เขามีหมูกระทะ
ก็มีน้ำเนาะหลายๆอย่างนะครับ มีไอติมแล้วก็ขนมขบเคี้ยวนะครับ รวมไปถึง มีอาหารตามสั่งให้เราด้วยในจุดเช็คอินนะครับ
ใส่จานหรือใส่อย่างนี้ใช่ไหม
ก็ประมาณนี้นะครับ
ประมาณ
มีร้านค้าสวัสดิการ ก็มีของขายทั่วไปนะครับ อุปกรณ์ของเครื่องใช้อาบน้ำต่างๆ
และนี่เป็นอีกหนึ่งมุมของสวนเลยนะคะ จะเป็น ธารน้ำตกค่ะ สวยงามมากเลย ด้านบนก็จะสามารถกางเต็นท์ได้ด้วยนะคะ จากที่เราบอกตอนแรกเนาะ ก็จะมีด้านบนก็จะมีที่กางลานกางเต็นท์ให้ ทางขึ้นก็คือจะเป็นทางของทางรถไฟด้านนี้ค่ะ ด้านบนก็จะมีห้องน้ำ มีที่ล้างภาชนะเหมือนกันนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการกางเต็นท์ครั้งนี้ของเรานะคะ ที่สวนไคยวะจังหวัดนครนายกค่ะ แล้วก็กำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ ยังไงก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ
เจอกันคลิปหน้า
ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ติดตามดูว่าเราจะไปที่ไหน
ใช่ค่ะ บ๊ายบาย